มาติดตามข่าวกันต่อนะคะดูการรักษาความปลอดภัยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็สั่งสถานีตำรวจในสังกัดเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป้องกันการก่อเหตุในวันครบรอบ สิบ ปีเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะค่ะ พลตำรวจตรีทรงเกียรติวาทกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาสั่งการไปยังสถานีตำรวจในสังกัดรวมทั้งด่านตรวจที่สำคัญในแต่ละอำเภอเพิ่มความเข้มงวดตรวจค้นรถเป้าหมายและให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งระวังการซุ่มโจมตีในรูปแบบต่างๆพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วป้องกันการก่อเหตุวันครบรอบ สิบ ปีเหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะ ส่วนที่จังหวัดสงขลาพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรมห้างสรรพสินค้าในอำเภอหาดใหญ่เพิ่มมาตรการตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์เพื่อป้องกันเหตุร้ายขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นำภาพและข้อมูลของรถยนต์ต้องสงสัยที่ถูกโจรกรรมมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่น้อยกว่าสิบคันมาติดไว้บริเวณจุดตรวจรักษาความปลอดภัยของโรงแรมและห้างสรรพสินค้าเพื่อให้ทุกภาคส่วนช่วยกันระมัดระวัง